แล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
ดิฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สนใจค่ะ
ท่านผู้ชมหลายๆคน
ดิฉันไม่เคยรู้นะครับว่าเกม
อาจจะรู้แล้วนะครับว่าถ้าในหลวงเส้นพระชนนะฮะ
ดิฉันคนดี เดี๋ยว
สวรรคตแล้วนะฮะ
ส่วนเทนไปชนงงเลย
สิ้นพระชนเอาไว้ใช้สำหรับพระ
นั่นแหละ
ก็นะครับผมก็ได้วิ่งลงเหมืองมาเพื่ออะไร
เพื่อฆ่าตัวตาย
เพื่อมาตักปลาวานะฮะ
นะฮะ
โอ้ไม่อยู่แล้ว
กันนะฮะกันเลยนะฮะ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
นะฮะอยู่ในเหมือง
กำลังกลับบ้านแล้วเนี่ย
เหรอไอ้
โบงเต็ม
เออ
ๆเปิด
สีเขียว
น้องเขียว
เอาว่ามันเป็นน้องเหรอมันก็ปลื้มตายหรอก
เปล่าคนเดินมาแตะ มึงเลิกชาร์จแล้วชาร์จไปเล่นไปเถอะ เมืองไฟบ้านกูไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมึง
หายไปละ
น้ำตาล ชูติได้ชูติได้ เฮ้ย มึงอะจะชาร์จแล้วเล่น
ฮะ
มึงอะจะชาร์จไปเล่นไป
ทำไม
แต่มันจะเกิดเปลวไฟมาน้ำตาลมา
โอ้ยผมตายไหมเนี่ย
ยังเลยบอก
กำลังจะตายเนี่ย
อยู่ไหน
บอกว่า
ดับอะ
โอ้ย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 โอ้โห
เอ้ยเบาๆหน่อย
ดูข่าวอยู่
บอกให้เบามึงยิ่งเปิดดังแล้วน้ำตาจะดูใกล้ตาดิ เดี๋ยวโดนหรือพัวนึงหรอก ถึงบ้านแล้วเด้อ
ทีวีเล่นเหมือนสกายวอล
ดูเลือดด้วยดูเลือดด้วยทำอะไรดูเลือดด้วย เหลืออยู่3 ครึ่ง
ตาลเมื่อคืนได้กินขนมอีปูป่ะ
กินน้ำตาลกินไป2 ชิ้นกินไปชิ้น2 ชิ้น
ใครซื้อให้ ใครซื้อให้บอกแม่ดิ แกเต่าหรืออีปูซื้อให้
อีปู
ฮะ
ป้าปู
จำไว้นะ ฟัง
บอก
ห้ามไปเด็ดขาด
ไปดิ
ยอดนี้จะทุบให้คอย่อเลย
ไม่ต้องย่อแล้วดิ
คืนนี้ว่าจะเอาอยู่แล้วใช่ไหม ก็โดนไปซะหน่อย เบาเสียงลง โดนพวกพันอยู่แต่เมื่อวานให้ตาม อยากร้องกูตีให้ร้องเลย ตี
คลิกก็ต้องอยู่กับปีนเด
เอาเด็ก
โอเด
พี่ดูทันคนเป็นที
ไม่ใช่หัวโอ้คลิกวางผิด คลิกพี่วางระวาผิด
ในหลวงเสียแล้ว
รู้แล้ว
เราจะอยู่กันยังไงลูกเอ้ย
จะพูดได้สะเทือนใจทำไมเนี่ย
เออร้องไห้อะ
จะพูดได้สะเทือนใจทำไม
ร้องไห้อะ
คลิกพี่วางทะลึ่ง
โอ้ยยิ่งดูยิ่งเศร้า
จะดูทำไม
ดูสิ
ดูยิ่งเศร้า
ก็ไปดิ
โอ้ ก็เศร้าไปถึงใครห้าม
ดูสารา
ทำไมจะต้องมาเสีย
ขอแนะนำพ่อคุณ
นั่นพี่ปีนั่นน่ะ
ตา ตาในเอ็มแท็กนี้มันมีไวไฟมันมีไหม
หมดแล้ว
พี่ดูแล้วเหรอ
มีก็มาแล้ว ผมยอมเสียสละเพื่อการขุด
ใช้ pickaxe เหล็กขุดตรงนี้ดีกว่า
ก็ใช้ pickaxe เหล็กขุดเลย
ยอมเสียสละเลยเหรอ
แล้วก็คนที
ช่างเป็น
pickaxe เหล็กพังบอกเลย
คนดีอะไรอย่างนี้พังไหม
โอเค ขุดแล้ว
drop ไหม
ไม่ดอก
โอ้โห
นี่ไงสตาร์เลตขึ้นแล้วตา
แล้วมันใช้ได้ไหม
ขุดได้
แน่ใจแล้วใช้ได้ ไปคลิกไปตักลาวาว่าถังนึง คลิกมานอน
บอกว่าพี่ต้องไปตักเอง
ไปด้วยกันดีกว่า
ไม่เอาเกรงใจ
ไปด้วยกัน
นอนดิ
แป๊บ
ตาลเอาแท็กมาให้เอา
กำลังไป
โทรศัพท์มาให้แม่
แล้วเนี่ยนะนอน
เอาพีเล่นเกม
ผมนอนอยู่
อาจารย์เล่นเกม
เอามา จะเล่นเกม Soccer
ให้น้องเล่น
Soccer 2014
แบตแม่จะหมดแล้ววันนี้แม่ไม่ได้ชาร์จแบต
วันนี้ ยังทำอาหารยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ก็แสดงว่าเน็ตมันหมดแล้วไงก็เลยไม่ได้เล่น
ขึ้นได้แล้วเล่นได้ไหมไม่มีเน็ต
เล่นไม่ได้เน็ตหมด มันยังโหลดไม่เสร็จไง
เสียงคือ creeper ที่มี creeper มาหาพี่อ่ะ เขากับ skeleton skeleton มาดี creeper ขึ้นมาเกาะเรา
แม่จ๋า คนนี้ใครเหรอ พี่เบลเหรอ
ไหนพี่
ตาลเบาๆเสียงหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เบ ล พี่เบล
โอ้โหหวังว่าเขาจะได้ยินนะเนี่ย
คลิกเสียสละดิ
ทำไม
มาดูเอาเอง
วางข้างบน
เสียสละดิ อันนี้อันนั้นแหละ
น้ำตาลทองน้องเบลร้องไห้
ตาลทำให้เบลร้องไห้ ชี้เก็บไปขุดแป๊บนึง เออขุดไปเลย ขุดไปแหละดีละเดี๋ยวไปตักลาวาเพิ่ม2 ถัง 1 2
เดี๋ยวขุดบล็อก สีเทาๆออกเลย
ขุดทำไม
เล่นเกม
เฮ้ยพอ
พอแล้ว
มันขุดมันแตกแล้ว
ไม่ได้ขุดนี่
ตี
ก็ผมไม่ได้ขุด
ไปละ
ไปวัววัววัวออกมาวัว
พี่จ๋า
อ้าวหมูเราไปอยู่ในนั้นได้ไงอะ
ใคร
หมูเรา
รูเบลเหรอ
ก็ฟังเสียงมันสิ
ใช่
อยู่ไหน
อยู่ในคอกวัว
นี่ไงกดเนี่ย
เออมันแสดงว่ามันตีออกซิเจนแล้วมันไหลเข้าไป ไหลน้ำเข้าไป
เอา
เบลคุณต้องออกไม่ได้
รูเบลบอกผมไม่ออกผมอยากอยู่กับเพื่อน
เบล ไม่ได้
อย่าเอารูเบลบอกเอารูเบลไว้ในนั้นแหละ
ไม่เบลก็มีคนที่ตื่นผมตั้งแต่เกิดผมจะไม่
ตั้งแต่เกิดเลย
ลงคนตรงนั้นผมเปิดไฟ
ตั้งแต่เกิดเลย
ผมจะฆ่าครอบครัวนี้หมด
อย่า
พี่ค่ะแล้วยังไงอีกอ่ะ
เพราะเอาเบล มา
ฮะ
ยังไงอีกอ่ะ
อย่างนั้นแหละ
โนมันขึ้นไม่ขึ้นน่ะ
ไหน ก็ดูที่เขาบอกสิ
มานี่มา
ไม่เล่นหรอกนะ พี่พีไม่เล่นหรอกนะ
พี่ก็ไม่เคยเล่นนะ
เออผมยังไม่ได้บอกว่าผมไม่เคยเล่นเลย
พี่เขาไม่เคยเล่นนะ
ทำไมจะไม่เคยเล่นเมื่อวานยังเล่นอยู่เลย
โอ้ยเดี๋ยวแม่จะไอ้นี่กับพ่ออยู่
ตายทำร้ายแม่เดี๋ยวโดนอีกรอบหรอก เดี๋ยวโดนมือ อะไรก็ไปไป
ไปอยู่กับอีปูนั่นไป
ไป
มันเป็น
น้ำลายใครเอาไปเช็ดฟัน
ทำไม
ไปอยู่กับอีปูไป
ไม่
ไป
เมื่อคืนนี้มึงยังไปหามันเลยไป
ไป
ไม่
ไป
ไม่
ไป
ไม่
ไป
น้ำตาล
โอ้ โดนเดี๋ยวโดน อุ้ย
อยากทำเขาเองอ่ะ ไปออกจากนอกบ้านไปเลยจะไปไหนก็ไป ไปอยู่กับอีปูเลยไป
ฮะ
เอา จะเล่นเกม
ฮะ
จะเล่นเกมเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่น เอาชีวิตรอดก่อน
เอาไว้เลย วาง ปลอดภัยดี
ปลอดภัยดีไม่มีห่วง ใช่ไหม ปลอดภัยดีไม่มีห่วง เอ๊ะ creeper อุ้ยเลือดเหลือครึ่ง
วิ่ง บึ้มไปดิ
เลือดเหลืออยู่ครึ่งเดียว เมื่อกี้เดินตกล่องมาเจอ creeper โอ้โห โอ้โห
ไม่กดคลิปได้กินนะ
ฮะจะทันที่ไหนล่ะ อุ้ย อย่ามา อุ้ย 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 อุ้ย
ตาย
ไปหาไป มาไหมเอก ไป ไม่ไหนก็ไปไป
พี่รถพี่
ฮะ
รถพี่อยู่ช่วง3 องศาแล้ว
รถคันไหน
รถสีที่พี่ชอบด้วย
เออแล้วเมื่อไหร่จะเล่น
เขียวอะ
คันไหนวะ นุ่งคันแลมโบปะ
ได้
ไม่ต้องห่วงโอ้ คันใหญ่อะไม่เป็นไร ถ้าเป็นคันเล็กเกิดมาน้ำตาลมันก็ทำล้อหลุดแล้ว
อันเล็ก
โอ๊ย
รถพี่ผีน่ะ มันเป็นรถบังคับไม่ใช่เหรอ
กลับมาแล้ว
พี่ผมเพิ่งออฟซิเดียนแปะมัน
เออ
ไม่จริงอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
โอ้ ไม่จริงเลย
ไม่จริง จะทำให้มันเปลืองเวลาที่คิด
ไม่ผมเพิ่ง
แทนที่จะได้เสร็จไปตั้งนานไง
ผิดไปสองชิ้นอ่ะ
แค่หินไม่เป็นไรหรอก
เธอรู้ว่าวันดูของเธอหมดตัวเลย
ไปหมดเลยอะ
หมดตัว แล้วก็อยู่ดีๆหินหายากคนเดมอน100 ล้านเท่า
โอ้โห
เฮ้ยเหอะ เธอไม่เป็นไรแต่มันตื่นแหละแล้วผม
ไม่เป็นไรทำฟาร์มหินทำเครื่องปั๊มหินก็ได้ ทำง่ายๆเลย
แต่ไม่หาละวาไม่เจอละวาหายไป
ไม่ต้องห่วงโอ๊ย
จากนรก
เจ๊ะถ้าชนอีกรอบนะ
จอด
โดนแน่
ขอทุบหน่อยเถอะ นี่ไม่เก็บนะครับไม่เก็บ เราเอาเก็บมากจริง
ก็ฉันกลับมาแล้ว กลับมาด้วยแสงแดด
ที่จริงเป็นหุ่นยนต์ยืนที่เดิม
เอาตัว
เป็นหุ่น
creeper กับ skeleton ก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติม
คือมันไม่ออกไปไหน
ไม่เปลี่ยนแปลง
แต่คือมันไม่
no อาหารเช้าบอกคิดคือข้าว เพิ่มเติมคือบีน no
ไหนไม่เห็นมีบีม
ก็บอกอาหารเช้า
นั่นแหละเพิ่มเติมคือบีมเลยไม่เห็นมีบีมนั่นเลย
บอกตอนเช้าไม่ได้บอกตอนมืด
จะแตกค่ะ
creeper บึ้มตรงนี้
ไม่เชื่อ
ลองมาดูเองมา
เชื่อแล้วทำไมมันถึงบึ้ม
ไม่รู้อยู่ดีวิ่งมามันก็บึ้ม
มันจะเป็นเพราะพี่แหละ
แค่เอาดินปิดไว้ก็พอมั้ง เกลียด creeper มากที่สุด
ใช่ น่าจะบึ้มแค่บล็อกเดียวนะ
ถ้ามันเป็นไปได้บอกเลย
เป็นไปได้บอกจะขอบคุณพระเจ้ามาก
ถ้าเป็นไปได้จะขอบคุณคนทำ Minecraft มาก
89 98ในหลวงสิ้นพระชนม์ตอนอายุ89
89
ใช่
ตอนนี้89พรรษา
89 98
89โอ้98แล้วก็ เยอะไป
แก่มากแล้ว
ใช่ ถ้าตี
98ก็ชราเกินละ
84 85 86
89
89
89ก็บอก89เมื่อกี้บอก84 85
ไม่พี่บอกเลย
เราจะอยู่กันยังไงไม่มีในหลวง
ยังจะพูด
มันสะเทือนใจ เคยฟังบ้างไหมเนี่ยฮะ
โอ้ จะมันพี่ เอ๊ะ เขาพ่อพี่น้ำตา
เราคิด สกิลที่จะไปก็ใช่